สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนด้วยนะคะ วันนี้เราอยู่อยู่กับกีฟกันในเกมเว็บ Dek-D กันอีกเช่นเคยนะคะ ก็วันนี้ กีฟจะมาอัดเนื่องจากฉลองเย้กีฟปิดเทอมแล้วนั่นเองนะคะ ก็ปิดจนถึงวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนั่นเองนะคะ ก็ ตอนนี้รู้สึกโล่งมาก นี่เพิ่งสอบเสร็จๆกลับบ้านมาเลยเนี่ย ไปฉลองกับเพื่อนมาด้วย <laughs> รู้สึกดีนะคะ ก็เราจะมาฉลองกับท่านผู้ชมพร้อมกันในเกมจีบหนุ่ม ในเว็บ Dek-D นะคะ Visual Novel อีกเช่นเคยนะคะ ก็ลองมาจีบพระเอกนิยายจากเรื่อง บอนเอ่อ Thirsty Vampire Knight ดีกว่านะคะ ก็เป็นเรื่องสั้นๆนะคะ ลองทำดูหนุ่มแวมไพร์สุดเย็นชาแถมออกจิต ออกจิต ออกจิตนิดๆหรือเปล่า ตอนนี้นะคะ คุณจะผ่านคืนนี้ไปกับเขาสองต่อสองได้หรือเปล่า ก็ อยากจะบอกว่า <laughs> กีไม่สบายด้วยนะคะ สอบเสร็จพร้อมไม่สบายโอ ก็ถือว่าชีวิตดีนะคะ โอเคเราก็จะมาเริ่มกันเลยดีกว่าเนาะ โอเค วันหนึ่งที่ฉันกับเคียวอยู่อยู่ทำจัดงานโรงเรียนถึงดึกเวลาสามทุ่มของทุกๆวัน นอกโรงเรียนจะมีปีศาจเดินเพ่นพ่านเต็มไปหมด ฉันทำอะไรไม่ได้สักอย่าง ได้แต่ดูอยู่ที่โรงเรียนกับเคียวถึงเช้า ไม่นะเดี๋ยว ยืนดูปีศาจได้ด้วยเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยว เคียวนะคะ เคียว นอกโรงเรียนนะผู้ปีศาจอยู่เยอะเกินไป ผมคงพาเธอออกไปไม่ไหวหรอก อยู่ที่นี่ยันเช้าน่าจะปลอดภัยปลอดภัยกว่านะ ถึงเช้าเลยเหรอ ไม่นอน ไม่นานไม่นานไปหน่อยเหรอ คือคือในห้องนี้ปีศาจมันเข้ามาได้หรือเปล่าอ่ะ ขออนุญาตเซฟนะคะ รู้สึกว่าเน็ตจะ กากมากๆเลยอ่ะ เดี๋ยวก่อนนะ อยู่ที่นี่ต่อกับเคียวดีกว่านะคะ เราน่าจะอยู่ตามคำแนะนำของเขานะ เพื่อความปลอดภัยฉันก็ว่าอยู่ที่นี่อีกสักพักก็ก็แล้วกันนะ คิดว่าอย่างนั้นก็ดี ผมไม่คิดว่าเธอคงไม่บ้าพอที่จะออกไปตายหรอกนะ ส่วนเรื่องปีศาจ ผมทำการปิดผนึกห้องไว้แล้ว มัน ถ้ามันหาเจอมันคงไม่มากันที ทีละ ทีละเยอะๆหรอก โอเค โอเค เดี๋ยวเดี๋ยว ในความเงียบเงียบกริบนั่น ฉันกับเคียวต่างคนต่างนั่งเข้าหากันไม่พูดไม่จากันเป็นเวลาเนิ่นนาน เสียงลมที่โชยเข้ามาในห้องหน้าต่าง มันช่างวังเวงเงียบจนฉันรู้สึกกลัว ในห้องมีแต่แสงจันทร์เท่านั้นที่ทำให้ฉันสามารถมองเห็นหน้าของเคียวได้ ชัดเจน หน้าของเขาทำให้ฉันอุ่นใจขึ้นมา นี่ โอ้โห ให้เรียกชื่อชื่อดิฉันเหรอคะ นี่ ขอเรียกว่าอะไรเดีย เอาเอแคร์แล้วกันนะ มาจากวังแล้วกันนะ อะอะอะไรเหรอ ถ้าให้เรียกชื่อกิฟมันก็ยังไงอยู่นะ ไม่คิดจะพูดอะไรบ้างหรือไง มันเงียบนะ อ่ะ save รัวๆค่ะ คุยกับเขาสิ เขาชวนคุย เออ ก็จะคุยอะไรดีเนี่ย เป็นแวมไพร์มันทรมานมากหรือเปล่า ก็นะ อธิบายไปเธอก็ไม่เข้าใจหรอก รู้แค่ว่าเดินกลางแดดนานๆไม่ได้เท่านั้นพอ ตอบอะไรของเขากันเนี่ย เออ <laughs> เรียกชื่อตัวเองก็เขินแล้วเว้ย กิฟ ฮึมีอะไรก็หรอ ไม่ work ว่ะ เรียกชื่อตัวเองไม่ work ว่ะตรงๆ ผมรู้สึกหิวแล้วล่ะ หาข้าวกินสิคะ ทุย ไม่ใช่ เอ๊ะ เอ๊ะ หิว หิวข้าวเหรอ หรือหิว เลือด เธอจะยอมไหมล่ะ โอ้ย เปย์ให้น้องขนาดนี้น้องไม่ยอมก็บ้าแล้วค่ะ ยอมสิคะ มันก็ได้อยู่หรอกนะ แต่ว่านายหิวจริงๆหรอ เป็นอะไรไปล่ะ กลัวผมงั้นเหรอ ปกติผมก็ดูดเลือดเธอบ่อยจะตายไป แล้วมึงจะขอกูทำไมเนี่ย เดี๋ยว โอ้ย แต่ว่า ถ้า ถ้า ถ้าเขาคลั่งขึ้นมาจะทำยังไงล่ะเนี่ย อย่าดื้อสิ ผมไม่ชอบเลยนะ คนไม่เชื่อฟังคำสั่งคนอื่นเนี่ย โดยเฉพาะเธอ ตาแดงเชียว เคียวอย่าทำตาแดงใส่เราอย่างนั้นสิ เอ๊ะ เอ๊ะ แล้วสิ เขาคลั่งเลือดไปแล้ว เคียวใจเย็นๆก่อนนะ เดี๋ยวนายสูบเลือดฉันจนหมดตัวจะแล้วว่ายังไงล่ะคะเนี่ย จะว่ายังไงล่ะคะเนี่ย ใจเย็นกันเหรอ เธอไม่เข้าใจอารมณ์ที่กำลังหิวสุดๆเลยหรือไง อยู่เฉยๆซะ ยังไงเธอก็หนีไม่รอดอยู่แล้ว ค่ะ น้อง น้อง น้องขอโทษแล้วกันนะ จะยอมดีไหม <laughs> ไหนๆแล้วก็มาสุดๆแล้ว อยู่นิ่งๆแบบนั้นแหละ ขอแค่หายกระหายเลือดก็พอ ทำอะไรไม่ได้แล้วจริงๆสินะ เคียวค่อยๆเลียเบาๆที่ลำคอของฉัน จากนั้นเขาก็บรรจงกัดลงไป เสียงดูดและกลืนเลือดของเขาดังเข้ามาในหูของฉัน ความเจ็บปวดที่คออันคุ้นเคยดีหวนกลับมาอีกครั้ง เคียวถอดเขี้ยวยาวแหลมคมออก เมื่อเขาดูดเลือดของฉันไปเยอะอยู่พอสมควร พอสมควรแล้วอะไรต่อ เลือดเธอก็ยังหวานเหมือนเดิมเลยนะ ขอบใจสำหรับเลือด เลือด เลือด เลื่อมอะไรล่ะ อืม เป็นไรมากหรือเปล่า ดูเหมือนผมจะดูดเยอะไปมากมากไปหน่อยสินะ ไม่เป็นไรหรอก งั้นเหรอ งั้นผมก็ขอนอนตักเธอได้ไหม นี่มึงดูดเลือดกูแล้วจะมานอนตักกูทำไม เอ๊ะ เอ๊ะ ขัดขืนไม่ได้อยู่แล้วมั้ง ไหนๆเราก็สุดๆไปแล้วอ่ะ ได้สิ เขาค่อยๆโน้มตัวลงนอนที่ตักของฉัน ดวงตาของเขาปิดลง ช้าๆ ใบหน้าที่ขาวซีดกระทบกับแสงจันทร์ เอ่อ นวลๆของเขา ดูเหมือนกับเด็กน้อยไร้เดียงสา ความน่ารักของเขาทำให้ฉันอดยิ้มไม่ได้ นั่นเองนะคะ แค่นี้เหรอ เย่ ไปอ่านนิยายเรื่องเรื่องหลักที่ได้ที่นี่ค่ะ เออ ไหนๆก็แวมไพร์แล้วมา แวมไพร์ต่อไปเลยแล้วกันนะ ต่อไปยาวๆจ้า จีบหนุ่มแวมไพร์หัวทองนะคะ อาจจะรู้จักกันในนามของ เอ่อ ซาคามากิชู พี่ชูเรานั่นเอง พี่ชูคิดถึงพี่ชูมากอะ ก็เกมจีบหนุ่มแวมไพร์หัวทองกันเถอะนะคะ กลับมาอีกครั้งกับเกมจีบหนุ่มแวมไพร์นะคะ ฉลองครบรอบ สามพัน วิว ขอบคุณมากค่ะ โอเค จากฉากที่แล้วคือเคียวหนุ่มสุดเย็นชา คราวนี้มาเจอกับมาซารุนะคะ เคียวหนุ่ม เคียวหนุ่มเหรอ อ๋อ อันนั้นเมื่อกี้อะ หนุ่มแวมไพร์เจ้าเล่ห์นะคะ ออกจะลามกซาดิสนิดๆมาเขย่าหัวใจคุณให้ละลายกันไปเลย โอ้โห ถ้า ถ้าจะขนาดนี้ดิฉันก็ละลายแล้วค่ะ ก็ visual novel เหมือนกันนะคะ โอเค กลับมาต่อนะคะ ก็เย็นวันหนึ่งที่สุดแสนจะน่าเบื่อนะคะ เหมือนทุกๆวัน ฉันเดินกลับบ้านไปยังอพาร์ตเมนต์ที่เช่าอยู่ไม่ไกลจากโรงเรียนมากนัก เหนื่อยสุดๆไปเลย เมื่อฉันกลับไปถึงอพาร์ตเมนต์แล้วก็พบว่ามีคนมา อะไรวะเนี่ย มา มาอะไร มาเช่าห้องฝั่งตรงข้ามซะแล้วนะคะ โอ้ยเฮ้ย ซะแล้ว ทำไมต้องเช่าฝั่งตรงข้ามกับฉันด้วยนะ ในชั้นนี้เหลือห้องตั้งเยอะตั้งแยะ แล้วแท้ๆ ฉันอุตส่าห์เลือกห้องที่มันไม่ค่อยมีคนผ่านมารบกวนแล้วนะ โอ้แม่นาง แม่นางใจเย็นๆนะคะ ห้าม ห้ามกันเข้า เช่า เช่าห้องกันได้ที่ไหนล่ะ รู้สึกถึงความกากของเน็ตมากค่ะ ฉันเดินเข้าไปในห้องก่อนจะล็อกประตูแล้วเดินลงไปที่ห้องน้ำทันที กิจวัตรประจำวันเดิมๆ กับห้องเดิมๆที่คุ้นตาเหงาชะมัดเลย ฉันโน้มตัวลงนอนบนเตียง พรุ่งนี้ก็ต้องไปเรียนอีกแล้ว เบื่อมากๆเลยอะ เวลาผ่านหลายชั่วโมง ประมาณเที่ยงคืนได้ขณะที่ฉันกำลังหลับสนิทอยู่นั้น จู่ๆก็มีคนมาเคาะประตู ฉันลุกขึ้นมาจากเตียงอย่างหัวเสีย ใครมันมาเคาะประตูอะไรป่านนี้วะ ค่ะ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  มาแล้วค่ะ ไม่ทราบว่ามีอะไรคะ ฉันเดินไปเปิดประตูให้คนที่ที่มันบังอาจมาเคาะประตูปลุกฉันกลางดึกแบบนี้ สิ่งแรกที่ฉันเห็นก็คือหนุ่มไฮโซร่างสูง ผมสีทองมันวาว ผิวสีขาวซีด มองมองมาที่ฉันด้วยสีหน้าเจ้าเล่ห์สุดๆนะคะ แล้วก็ ไม่ทราบว่ามีอะไรหรือเปล่าคะ ถึงมาเคาะประตูดึกๆแบบนี้ ผมก็แค่มาแนะนำตัวเฉยๆ ในฐานะที่ผมเป็นเพื่อนตรงข้ามห้องคุณ ผมชื่อซามารุนะ อืม ค่ะ ยินดีที่ได้รู้จักค่ะ แค่นี้ใช่ไหมคะ ขณะที่ฉันกำลังจะปิดประตูห้องหนีเขา แต่เขากลับเอามือมาดันประตูไว้ ฉันเลยไม่สามารถปิดมันได้ ค่ะ ถ้าไม่ไม่งั้นก็ดันปิดไปเลยทุยนะคะ เดี๋ยวสิ จู่ๆมาปิดประตูใส่แขกแบบนี้มันไม่ดีนะ ไม่คิดจะชวนแขกเข้าห้อง แขกคนนี้เข้าไปชมห้องบ้างหรือไง <laughs> ทำไมกูต้องชวนเข้ามาด้วยคะ ไหนๆเนื้อเรื่องเขาก็กำหนดมาแล้ว ยังไงเราก็ต้องให้เขาเข้ามาอยู่แล้วล่ะ แหมแหมไม่คิดว่าจะใจง่ายขนาดนี้นะเนี่ย ก็ไม่ได้อยากขนาดนั้นหรอกนะ รีบๆออกไปได้แล้ว ฉันจะนอน ใจร้ายจังนะ อุตส่าห์ได้เข้ามาทั้งที ขออะไรก็ได้ ดับกระหายผมหน่อยสิ ไปกินแชมพูในห้องอาบน้ำไหมคะ ทุย แล้วห้องในไม่มีน้ำหรือไงถึงมาขอ เดี๋ยวก่อนนะ ก็ไม่มีนะสิ ไม่งั้นคงไม่มาขอเธอหรอก โอ้ย โอ้ย น้ำมูกลงคอ ก็ได้ก็ได้ กินเสร็จแล้วออกไปจากห้องฉันเลยนะ นะคะ ครับ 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 อุ้ยอุ้ยแม่มึงเอาเลย ครับครับ แล้วฉันเดินไปที่ประตูเย็นก่อนจะคว้าขวดน้ำเย็นออกมาทันใด ทันใดนั้นก็มีมือปริศนามาแอบรัดเอวฉันไว้จากด้านหลัง นายจะทำอะไรนะปล่อยฉันนะ ไม่เอาหน้าที่ผมอยากกินไม่ใช่น้ำเปล่าซะหน่อย อ๋ออยากกินน้ำปลาเหรอคะทุยนะคะ เฮ้อรู้สึกเบื่อมุกตัวเองเหลือเกิน แล้วแล้วมันน้ำอะไรเล่า น้ำโลหิตสดๆจากเธอยังไงล่ะ เขาค่อยๆล้มลงมาตรง ฮะล้มลงมาตรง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 คอของฉันช้าๆก่อนที่เขาจะใช้ลิ้นเลียที่ลำคอฉันไปทีนึง นะคะแล้วพูดอะไรของนายฉันไม่เข้าใจ นะคะ แล้วก็กำลัง <laughs> รู้สึกเน็ตกากเหี้ยๆก็มันกระหายเลือดนี่นะ ให้แวมไพร์อย่างผมทำยังไงเล่า นะคะ เขาดันฉันเข้าหากำแพงก่อนจะค่อยลูบไล้ไปทั่วๆเอวของฉัน ไอหมอนี่มันจะข่มขืนฉันชัดๆ มันแปลกๆตั้งแต่แรกแล้ว ฉันไม่น่าให้เขาเข้ามาเลย ฉันไม่น่าให้เขาเข้ามาเลย อยู่นิ่งๆนะครับ เจ็บแป๊บเดียวอีกเดียวก็รู้สึกดีเอง <laughs> แน่ใจเหรอคะ จู่ๆเขาจู่ๆก็เขาก่อนกัดลงมาที่คอของฉัน เจ็บ เจ็บชะมัดเลย อะไรกันเนี่ย นายมันเป็นตัวอะไรกันเนี่ย ไม่เอา ไม่อยากเจ็บแบบนี้เลย ไม่อยากเจ็บแบบนี้แล้ว เออ ด้วยความเป็นกุลสตรีของเรานะคะ ด้วยถ้าเจ็บจริงๆมันก็ต้องดิ้นปะวะ ถ้างั้นกีฟขอตอบข้อแรกนะคะ นะจบหรือเปล่า โอ้แม่เจ้า แบดเอ็นนะคะ เธอทำตัวของเธอเองนะ เพราะว่าคุณดิ้นหนีเขี้ยวของเขาก็ยิ่งฝังลึกลงไปอีก น่าเสียดายจังนะที่เขาไม่ได้คิดสงสารอะไรคุณเลย ทำไมเป็นคนอย่างนี้อ่ะ ทำไมเป็นคนอย่างนี้ อ๋อ มีเกม บี ที เอส ด้วย หลายคนอาจจะถามกิฟทำไมตื่นเต้นกับ บี ที เอส จัง กิฟเป็นติ่งนะคะ กิฟติ่งเกาหลีอ่ะ โอ้ย น้ำมูก นะคะ มาเล่นต่อแป๊บหนึ่ง เรามาโหลดแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวแล้วมันก็ค้างอยู่ที่เดิมอะค่ะ เฮ้ยวันนี้จะได้เล่นไหมเนี่ยเฮ้ย เออ พรุ่งนี้ไม่สอบเพลงบ่ได้เลยอะบอกตรง เออพูดถึงร้องเพลงก็มี โอ๊ย เนาะ ก็มีหลายคนที่ขอมาแล้วค่ะว่าอยากฟังกิฟร้องเพลง เอาตรงนะกิฟ กิฟมันแบบ คือยังไงอะกิฟไม่มีเวลาแล้วคืออย่าง จะให้ร้องยังไงหนึ่งคือโอ้ ร้องยังร้องไม่ได้ไงเพลงอะบางเพลงอะโอเคเอามาเคลียร์เกมกันนะคะเดี๋ยวค่อยคุยเรื่องอื่น ก็มันกระหายเลือดนี่นะให้แวมไพร์อย่างผมทำยังไงได้เล่า เอออันนี้เหมือนเดิมนะคะเขาดันตัวเรานะคะอยู่นิ่งๆนะคะแบบเจ็บแป๊บเดียวโอเค ไม่กัดน้องเดี๋ยวน้องจะกัดเองนะ ขอลองเขาดีๆนะคะ ฉันขอร้องเธอนะฉันเจ็บ เจ็บงั้นเหรอแล้วเธออยากให้ผมทำเบาๆหรือเปล่าล่ะ นะคะก่อนอื่นเราก็ต้อง save โอ้ยเพื่อความปลอดภัยของชีวิตและทรัพย์สินนะคะ แล้วเธออยากให้ผม ทำไมกูต้องได้ bad end อีกแล้ว ผู้หญิงเรื่องมากอย่างเธอผมไม่ชอบนะคะ ไม่ยอมดีๆสินะ ถ้าอยู่ในร่างไร้วิญญาณยังน่ากินกว่าเยอะ ทำไมนางเอกเรา กิฟเริ่มรู้ไต่คนคนคนสร้างเกมแล้ว เขาจะตอบข้อล่างรัวๆใช่ไหมกิฟรู้สึก แล้วเราก็รอโหลดต่อรัวๆค่ะ รัวๆไปแจ้ ฮะ ชิบหายแล้ว อย่าบอกนะว่าไม่ได้ save โอ้ย คนนี้บีบผ้าแป๊บนึงไม่ไหวแล้วโอ้ นายฉันขอร้องเธอนะ ฉันเจ็บ โอเค อันนี้เราประโยคเดิมนะคะ อย่าทำให้ฉันเจ็บนะ โอเค ฮะ ขอโทษนะคะที่รัก ผมจะพยายามทำเบาๆนะ ฮะ ฮะ เขาบรรจงจูบมาประทับที่ปากของฉันอย่างอ่อนโยน ก่อนจะเลื่อนไปที่ลำคอของฉันกัดลงเบาๆ เป็นของผมนะครับที่รัก ค่ะ ดิฉันเป็นของคุณค่ะที่รัก แล้วอยู่ๆกูก็ได้เป็นที่รักของใครก็ไม่ ของ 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 ของพ่อหนุ่ม พ่อหนุ่มแวมไพร์นะคะ ก่อน ก่อนจะลงมากัดคอฉันนะคะ โอเคแล้วดูแล้ว <laughs> แล้วอยู่ๆกิฟก็จบแบบงงๆนะคะ เฮ้ย เฮ้อ นะคะ แล้วก็จบไปแล้ว ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมมากๆนะคะ สำหรับ ที่ เอ่อ สำหรับคนที่ติดตามมา ก็สำหรับสองเกมจีบหนุ่มนะคะ น่าจะเป็นผู้สร้างคนเดียวกันเนาะ อืม ก็น่าจะคนเดียวกันแหละ สำหรับใครที่สนใจนะคะ เดี๋ยวกิฟทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านใต้ ด้านใต้คลิปนะคะ ก็ใครที่ชอบอย่าลืมที่จะกดไลค์และกด subscribe กันนะคะ ก็ช่วงนี้กิฟปิดเทอมแล้วอาจจะมีเวลาอัด แล้วก็อาจจะมีเวลาลงคลิป เยอะขึ้นนะคะ ก็ยังไงก็อดใจรอกันนิดนึงนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมตั้งแต่ต้นจนจบค่ะ ไว้เจอกันใหม่ part หน้านะคะ บ๊ายบาย see you ค่ะ